ขจัดคราบน้ำ คราบขาวเกาะติดพื้นกระเบื้องดินเผานานๆ หนาๆ ไม่ง่าย แต่ก็ขจัดออกได้หมดค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราทีมงาน เรียลลี่คลีนเนอร์ เซอร์วิสเซลล์ จะพาทุกท่านมารับชมการทำความสะอาดขจัดคราบน้ำ คราบขาวที่เกาะติดบนพื้นกระเบื้องดินเผา ด้วยน้ำยาแกะคราบปูน เรียลลี่คลีนเนอร์ เทน้ำยาขจัดคราบปูน เรียลลี่คลีนเนอร์ ลงบนพื้นกระเบื้องดินเผาที่มีคราบขาวเหล่านั้น ใช้สกอตไบรท์หรือแปรงขัดให้ทั่วบริเวณที่มีคราบขาวเหล่านั้น ต้องใช้เกรียงแซะคราบขาวที่หนาและเกาะติดแน่นนานกันหน่อยนะคะ ขัดไปแซะไปจนคราบขาวเหล่านั้นหมด อาจกรีดล้าง แล้วทำซ้ำจนคราบขาวเหล่านั้นออกหมด ล้างด้วยน้ำสะอาด กรีดหรือดูดน้ำทิ้ง และเช็ดพื้นกระเบื้องดินเผาให้แห้งทันที เพียงเท่านี้คราบขาวเหล่านั้นก็จะหายไป ขอแนะนำน้ำยาขจัดคราบปูน เรียลลี่คลีนเนอร์ มีขนาด หนึ่ง ลิตร และ ห้า ลิตร สนใจสอบถามได้ตามช่องทางที่แจ้งไว้ฝากติดตามช่องด้วยนะคะ